โอ้ย
อองตอง 3 times.
สวัสดีครับผมช่องอาร์ต วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่มอนสเตอร์อควาเรียม
ที่พัทยา
ได้
เขาบอกว่ามีสัตว์แปลกๆมากมายในนี้เลย
ยังไงไปดูกันเลย
บ้า
นี่ถึงแล้วนะครับทางเข้า เดี๋ยวไปดูกันเลย โอ้โห ลาแพะ
ลาแคะนี่ไงลาตัวไหนนู่นตัวนู้นลาตัวนู้น
แพะจะมีขาวแต่แกะจะไม่มีขาว
อ่าใช่อันไหนแกะอันไหนแกะ บอกสิ สีอะไรในเนี้ยแกะอ่ะ
นี่แกะ
สีอะไรลูก
สีดำ
สีดำกับสีขาวใช่ไหมขนหนาๆนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้
อ่า
คืออะไรอ่ะ
ไหน
แพะแพะ
แพะแคะคืออะไรตัวมันเล็ก
โอ้ยน่ารัก
อุ้ยดูพุงตัวนั้นดิโอ้ใช่ป่ะหรือมันท้องเปล่า
ตัวที่นั่งเหรอ
เนี่ยดูพุงมันดิ ข้างๆเลย น่าจะท้องนะ
ตัวนี้คืออัปปาก้า
อัลปาก้าโอ้โห
ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจเลย เนี่ยนิ่งมากเลยยืนให้ถ่ายรูปเลยดูดิ
คุณไปเราไปซื้ออาหารให้แปะแกะกันเนาะ ซื้ออาหารให้แกะกัน
ให้ตัวอะไรก็ได้
ไป ได้มีกี่อัน เอาละกี่บาทครับ20เอา3 อันครับ50ลดให้10 บาทด้วยโอเค คุณครับ
ครับ
โดย ไป เป็นแพะแคะนะป่ะคุณเนาะน่ารักมากเลยตอนนี้ลูกมันอ๋อ เออ
ว้าว
เก่งมากตัวอะไรอ่ะ
นี่เหมือนตัวอะไรสักอย่าง
ตัวอะไรพี่น้อง
นี่
ตัวหน้าตาเท่มากเลยอ่ะ
ลิง กระรอก
ลิงกระรอก
เรา
ดูหน้าดิดูหน้าดิโอ้
อ่านไปชนีเฮ้ยคนนี้ขุดอะไรขุดอะไรอ่ะ
พูดอะไรหาอะไรกินโอ้ดูมันจับอะไรกินแม่ดูดิ
โอ๊ย แก้วมังกร
กินแก้วมังกร ไปแล้วไปแล้ว
แล้วแทงคอคุณเลย
นกอะไรแคสโซเวรี่
ตัวนี้ผมเท่มากผมเนี้ยตอนเนี้ย เท่มาก
เออ
ผมไม่รู้ว่าตัวอะไร ไก่ไก่จัง เฮ้ย ไก่
พี่ต้องนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนี่
เร็วๆไปยิ้มมาได้
ดูผมดิ
ดูไก่มีผมดูไก่มีผมพี่น้อง
ผม
ไก่มีผมด้วย
ว้าว
นั่นน่ะมาแล้ว
มานี่ด้วย
ต้อง
โอ้แย่นะ
อู้มันกัดหางกันดูดิ
อันนี้เหรอฉันนี่เหรอ
มันกันห่างกันมันกันห่างกัน
อันนี้
ดูหน้ามันดิดูหน้าสองไว้กันโอ้
ไม่หนู ไม่ ฮะ แล้วขอดูชื่อด้วย
อีกัวน่าแรก น้องเนี่ยนี่อีกัวน่าเขียว
ว้าว
กลัวไหม
ว้าว มีจระเข้ด้วย
ของจริงหรือเปล่า ทำไมมันอ้าปากนะ เอ้ยของจริง
ของจริงหรือเปล่าคุณ
ขยับปาก
ของจริงหรือเปล่าพี่ตองเร็ว
เดี๋ยว
คุณคิดฮะ เอามาไม่ได้ดูดิในกรง
เดี๋ยว
อะไร
เสียว
อะไรนะลูก
เสียว
เดี๋ยว
ดูดิยังไง
เดี๋ยว
โอ้ตัวอะไร
งู
งูอะไรไหน
งูว่ายน้ำงูว่ายน้ำได้
โอ้ มีน้ำด้วย ไหนดูสิ ภาพ
มันเล่าข้าวตรงไหนอ่ะ
ยังไง
เขาข้าวเป็นสีอะไรอ่ะ
ยังไงข้ามมันน่ะ
โอ้ ข้าว
งูเหลือมคาราเมล
มีงูเหลือม
คาราเมลนี่อร่อยเลยนะ
อร่อยนะงูเหลือมคาราเมล
เฮ้ยกิ้งกากิ้งกากิ้งกา
นะ ฮะ
กิ้งกา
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 กิ้งกาอะไร
แรกมัน
ฮะ
ชนกระจกตกใจ
มาชนกระจกเหรอ
นี่
โอ้ อีกัวน่าหางหนาพี่ตอง
โอ้
โอ้ หมาน้ำเห็นไหมนี่
เฮ้ยมีหัวได้แต่เกิด
หมาน้ำนี่
ไหนสลามันเดอร์
สลาแมนเดอร์อยู่นี่นี่
ไหนสลามันเดอร์
นี่
ข้างในเย็นมากเพราะมีแอร์
ข้างในเย็นมากเพราะมีแอร์
ใช่
ปลาตัวใหญ่มากเลยปลาเทพา ขอบคุณเหมือนแบทแมนเลยดูดิ
ใช่
มาดูดินี่ชี้ดิชี้ดิปลากระเบนแบทแมน สวยมากเลยเหมือนตัวแบทแมนเหมือนแบทแมนเลยโลโก้เนี่ย
ข้างบนก็มีน้ำด้วย
ข้างบนก็มีน้ำด้วยโอ้ โอ้ โอ้คุณเข้าไป ปลาช่อนอเมซอน ลองดูดิโอ้
เอาเบ็ดมาทำอะไรอ่ะ
ให้อาหารปลา มาลองดูไหม
วันนี้เราจะมาให้อาหารปลาช่อนกัน นี่ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่
โอ้ยมันมารอดูดิ
ดูหน้าดูทำอะไรครับ
มันรอกันใหญ่เลยอะ
ดูนะดูนะเอาคนจับก่อน ไป ว้าว
จับเอากับลูก
โอ้ หนึ่งดู หนึ่งสองดูนะเรามารอเต็มเลยทุกคน ดูนะ โอ้ย ว้าว
What?
เอาพี่ตองมา
โอ้ทำไมเนี่ย ใช่ น่ากลัว
สองโอ้ย
เย็นสันเลย วันนี้สนุกมากเลยโดยเฉพาะอันนี้ เลย
มีตัวอะไรน่ากลัวมากมายเลย
ใช่
เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับอยู่ที่ไหนพัทยา
ใช่ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย